ท่านแม่เพคะ ว่าไงจ๊ะ ลูกโตขึ้นมากเลยนะ ตอนนี้ลูกโตเป็นสาวแล้ว ท่านแม่สามารถย้ายมาวางตรงนี้ได้นะเพคะอ้อเป็นเช่นนั้นหรอกหรือ ท่านแม่เพคะข้าแต่งงานแล้ว แต่จริงแม่ยินดีด้วยนะจ๊ะ แล้วชายหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นคือใครกัน ชื่อของชายผู้นั้นก็คือซวนเฉินเขาเป็นชายหนุ่มที่น่าอัศจรรย์ ทุกคนต่างกลัวเขา ลูกก็เหมือนกันในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ลูกก็รู้สึกกลัวน้อยลง แม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงไม่ดี แต่เขาใจดีกับลูกมากเลย ท่านแม่ เขาดูเย็นชา แต่จริงๆแล้วเขานั้นเป็นคนที่อบอุ่น ลูกรักเขาหรือไม่ ใช่เพคะ ลูกเริ่มมีความรู้สึกต่อเขา เมื่อตอนที่เขาได้ดูแลลูกครั้งแรก ตอนที่ลูกป่วยเพคะ เช่นนั้นเขารักลูกกลับหรือไม่ ไปถามเขานะจ๊ะ ลูกรัก เขาจะให้คำตอบแก่ลูก องค์หญิงเพคะ หม่อมฉันกลัวตายในช่วง2 วันที่ผ่านมานี้เพคะ เมื่อวานนี้หัวหน้าวูได้พาคนรับใช้ทั้งหมดออกไป โดยไม่มีคำอธิบายอะไรเลยเพคะ และซ่อนพวกเราไว้ไม่ไกลจากตงฉาง จากนั้นทหารในเครื่องแบบปากก็รีบเร่งไปที่ตงฉาง และทำให้สถานที่ลุกเป็นไฟเพคะ โชคดีที่มันจบลงแล้ว องค์หญิงวันนี้ท่านอยากจะสวมชุดอะไรเพคะ ไม่ใช่ว่าซวนเฉินส่งผ้ามาใหม่2-3 ผืนหรอกเหรอ ผ้าที่ทำจากวัสดุเหล่านี้ทำเสร็จแล้วเหรอ พวกนี้เสร็จหมดแล้วเพคะ แต่ผ้าที่ผู้บัญชาการเลือกนั้นออกมาดูฉูดฉาดมากเกินไปเล็กน้อย ผ้าที่ทำขึ้นมานั้นไม่ได้ดูหรูหราเหมือนกับผ้าที่ออกแบบโดยนักออกแบบชั้นสูงเพคะ ข้าคิดว่าผ้าพวกนี้สมบูรณ์แบบนะ ช่วยใส่มันให้กับข้าหน่อยนะฮวนหลินมาทางนี้หน่อยสิ
ท่านหญิง มีอะไรให้รับใช้หรือขอรับ
อาการบาดเจ็บของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
กระผมสบายดีขอรับ มันเป็นเพียงแค่กระดูกหัก กระผมยังสามารถโจมตีจักรพรรดินีได้ดี ดังนั้นการต่อสู้ของเราจึงจบลงด้วยการเสมอขอรับ
เจ้าน่ะ เป็นคนไม่เอาใจใส่ เหมือนน้องชายตัวน้อยของข้าเลยนะ แล้วผู้บัญชาการล่ะ ทำไมข้าไม่เห็นเขาแถวๆนี้เลย
นายท่านบอกว่านายท่านจะกลับไปเฝ้าองค์จักรพรรดิขอรับ หลังรับประทานอาหารกลางวัน นายท่านจะกลับมาเร็วๆนี้
อ้อ ข้าต้องบอกให้เขารู้เมื่อเขากลับมา ข้าสัญญากับเจ้าว่า ถ้าเจ้าเอาชนะจักรพรรดินีได้ ข้าจะเลี้ยงฉลองเจ้า ข้าฝากให้ซูตงไปนำอาหารจากห้องอาหารมาให้เจ้าแล้ว
ชัยโยชัยโย โอ้ ท่านผู้บัญชาการบอกมาว่าท่านโดดเด่นในเรื่องวิจิตรอักษร ท่านจะวาดข้าออกมาให้ดูหล่อไหมองค์หญิง
ได้สิ เจ้าชอบรูปวาดแบบไหนล่ะ
ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโยโกะนางกำนัลรับใช้ที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดของอัครมเหสีว่าจริงๆแล้วทำงานอยู่ใต้ท่านผู้บัญชาการเฉินข้าสงสัยจังว่าท่านจัดการให้โยโกะส่งไปยังตงฉางได้อย่างไรกันนะ นางไม่ได้ส่งให้กระหม่อมเราก่อตั้งพันธมิตรโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ที่ทำร่วมกันเท่านั้นพะยะค่ะ อ้อเมื่อวานนี้โยโกะบอกว่าคนรักของนางถูกอัครมเหสีและชีฮัวฆ่าตายใช่หรือไม่ใช่แล้วพะยะค่ะนางพูดประโยคเหล่านั้น ข้าอยากจะรู้จังว่าใครคือคนรักของนาง ฝ่าบาททำไมท่านถึงสนใจชีวิตรักของสาวใช้ ข้าเบื่อและอยากจะถามนะอ่ะข้าแพ้แล้วข้าแพ้ได้อย่างไรกันไม่จริงนะข้าต้องผ่านมันไปอีกครั้งฝ่าบาทท่านต้องการแข่งขันหรือไม่พะยะค่ะ เราทำไม่ได้เหรอความปรารถนาของท่านคือคำสั่งฝ่าบาท ท่านไม่สนใจว่าใครจะชนะใครจะแพ้ในเกมนี้งั้นหรือท่านผู้บัญชาการ หมากรุกเป็นเพียงงานอดิเรกเท่านั้นมันจะไม่สนุกอีกต่อไปถ้ากระหม่อมเอาจริงเอาจังสำหรับกระหม่อมแล้วมีสิ่งสำคัญมากกว่าการเอาชนะหรือว่าแพ้กระหม่อมไม่สนใจเกมหมากรุกเล็กๆน้อยๆ กระหม่อมทำงานให้กับพระราชวังนานแล้วดังนั้นกระหม่อมจะเกษียณแล้ว ผู้บัญชาการเฉิน ตอนนี้อัครมเหสีและทหารในเครื่องแบบปักได้ล้มลงแล้วข้อตกลงของเราได้สิ้นสุดลงแล้วเช่นกันเพราะงั้นผู้บัญชาการเฉิน ท่านช่วยส่งท่านพี่ของข้ากลับมาให้ข้าได้หรือไม่